อาจารย์เมียครับ
ครับ
สัญลักษณ์รูปเหมือนตดนี่คืออะไรครับอาจารย์
เหมือนตดที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลย
โอเค โอ้รุ่นก่อนๆนี้ไม่มีนะครับ มีเฉพาะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเขาเรียกว่าปุ่ม Regeneration DPD ลดไอเสีย PM 2.5
ใช้ยังไงครับ
ตัวนี้ก็คือจะใช้ได้ 2 ระบบนะครับ ก็คือแบบอัตโนมัติ ถ้าเกิดมีไฟ DPD เตือนที่บริเวณหน้าปัดเป็นไฟกระพริบให้ทำการรักษาความเร็วที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่ประมาณ 15 นาที ตอนนี้ก็จะทำการ Regeneration หรือลดไอเสียโดยอัตโนมัติ แต่ท่านต้องการจะใช้แบบ manual เมื่อไฟมันเตือนโชว์ จอดรถตามเงื่อนไข ดึงเบรกมือ ห้ามเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่ง เครื่องยนต์จะทำการเร่งขึ้นเองเมื่อท่านกดปุ่ม Regeneration แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ท่อไอเสีย หรือระบบของเครื่องยนต์จะมีความร้อนสูง หลีกเลี่ยงส่วนที่เป็นหญ้า เป็นสิ่งเคมีที่ติดไฟใต้ท้องบริเวณท่อรถเราโดยเฉพาะบริเวณท่อไอเสียนะครับ ประมาณ 20 นาที เครื่องยนต์ก็จะทำการ Regeneration หรือลดไอเสีย PM 2.5 ได้จนกว่าไฟจะดับลง เพียงเท่านี้ระบบการ Regeneration ก็สมบูรณ์สามารถขับต่อไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไรครับ